วาลาเอโอชิวโอเคยาสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ
อะไรเลย โอชูโอเค
โอชิโอเค โอเคโอเค
เอา
คุณผู้ชมครับ และนี่คือ
ทาทองสาว
อะไรคือนี่คืออะไรเนี่ยจอแร่คนเดิมหายไปไหน
<laughs>
เออ
ฝีมือใคร
ฝีมือใครฝีมือคึคึมูนะครับผมก็
<laughs>
อยากได้จอแร่
คนเดิม
คนเดิมครั้งแรกที่คึคึมูเห็นนะ และดู และดูตัด <laughs> ไม่เป็นไรจอแร่ ก็ก็ ชอบ คือคือมูชอบแบบไหนจอแร่ก็ชอบแบบนั้นเดี๋ยวก็วันนี้เสนอคำว่าอะไรภาษากะเหรี่ยงว่าอะไรครับมา
เตโคชู
เตโคชู
อือฮึ
เตโค ชูแปล
อืมเตก็คือตัด
เตแปลว่าตัดโคแปลว่า
โคแปลว่าหัว
หัว
ชูก็คือขน
ชูแปลว่า อ้าวตัดขน
เตโคชูตัดขนที่อยู่บนหัวก็คือตัดผมมันแหละ
อ๋อโอเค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 เตโคชูนะครับภาษากะเหรี่ยงวันละคำมาลืมอย่าลืมไปท่องกันนะครับ <laughs> ดูไหมดูข้างหลังกันหน่อย
<laughs> ก็เห็นแล้ว
ข้างหลัง
เห็นแล้วน่ะ
ถ่ายข้างหลังให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าเป็นยังไง
เห็นแล้วแค่นั้นน่ะเห็นแล้วใช่เมื่อ้กี้เห็นแล้ว
ล่ะโอ ยถ้าอยากเห็นด้านหลังคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับทุกคน
เมื่อกี้ก็เห็นแล้ว
ตัดบ้างไหม ตัดไหม ไม่ให้ตัด แลกกันเธอเธอชอบผม
สั้น
สั้นๆฉันชอบผมยาวๆเธอก็ต้องไว้ยาวๆโอเคไหม โอเคบาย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 ครับทุกคน
โอเค
ฮะเตโคชู
อืม
บายบาย